สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ ชมรมท่องเที่ยวนะครับ เรามาวังน้ำเขียวกันนะครับพี่สุทัศน์อันนี้ที่ไหนครับ
อ่า ครับ ที่นี่ Cup of Love นะครับวังน้ำเขียว
ครับ วันนี้ต้อง EP 1มานำเสนอคุณสนธยานะครับ
อ๋อ
เพื่อให้ได้ถึงจะอยู่ไกลที่อุดรแต่เห็นภาพอินไปกับเรานะครับ
ถูกต้องครับ
เพราะวันนี้เราอะไร
วันนี้เรามาทำงานด้วยท่องเที่ยวด้วย
ครับ ใช่
ครับวันนี้เราเพิ่งลองกล้องใหม่
โอเค ถอยที่
ถอยขาตั้ง
ตั้งกล้อง
ขาตั้งนะครับมันเรื่องมีอยู่ว่าทำไมเราถึงได้ถอยขาตั้งฮะ
ก็เมื่อคืนกับเมื่อเช้าครับนายสุทัศน์ไปถ่ายรูปแล้วก็ตั้งกล้องไว้ต้นไม้นะครับ
ครับ
กำลังจะแชะนะครับแต่ไม่ได้แชะถ่ายรูปนะครับโทรศัพท์ตกครับ
อืม
<laughs> ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าวันนี้เราต้อง เอาขากล้องมาถ่ายรูปนะครับก็เลยมาเรียนให้พี่สนธยาฟังแล้วก็นี่ครับ background สวยมากเลยครับ ข้างบนเนี่ยเป็นฟาร์มแกะนะครับข้างล่างเลี้ยงปลาใช่ไหม
เออ ฝา
คือ อาหารปลาให้อาหารปลานะครับอ้าว ได้ยินเสียงไหมครับห่านครับห่านน้อย
ห่านน้อยนะครับวันนี้เรานอกจากจะมา
ครับ
ชมวิวทิวทัศน์ของวังน้ำเขียวแล้วเรามาทำอะไรอีกครับ
อ๋อมาประชุมกลยุทธ์ของอีสานล่างเขตหนึ่งเรานะครับ เพื่อปรับแผนปีหน้าครับ
โอ้โหทุกคนก็เตรียมกลยุทธ์เพื่อมาจะนำเสนอนะครับเพื่อนำจะเสนอในช่วงบ่ายนี้นะครับที่รีสอร์ทอะไรฮะ
ก็ รีสอร์ท จัสมินสักอย่างครับ
จัดมินสักอย่างโอเค
<laughs> จำยากมาก
<laughs> อันนี้คือสดรายการสดเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมมาเลยฮะ
เตรียมมา
รายการสดเลย
ครับ
ครับก็ เดี๋ยว ในลำดับต่อไปแล้วเราจะมารีวิวให้ดูอีกว่าเราจะไปเที่ยวจุดไหนนะครับ